ถ้าเกิดเมื่อกี้กูเจ็บขึ้นมาเนี่ยมึงมีปัญญาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กูไหม
ขอโทษจริงๆครับคือคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
นี่ มึงพูดว่าอะไรนะมึงบอกว่ามึงไม่ได้ตั้งใจเหรอ แต่คนที่ตกใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กูนะเว้ย
ครับ
ขอโทษรถกูซะ
ฮะ
กูบอกให้มึงขอโทษรถกูไง มึงรู้ไหมว่ารถคันนี้มันราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันเป็นรอยแค่นิดเดียวเนี่ย มึงมีปัญญาซ่อมไหมฮะ ต่อให้มึงขายชีวิตมึงทั้งชีวิตก็ไม่มีปัญญาซ่อมมันหรอกเว้ยนี่มึงเข้าใจไหม
คุณชัดครับ
เฮ้ย
คุณคุณชัดครับตอนนี้คุณพ่อรออยู่นะครับครับ จอง